แต่ก่อนเนี่ย ว่าง่ายเนาะแม่นบ่ บ่เคยน้ำท่วมจังซี่จักเทื่อในหมู่บ้านบ้านเปือยผมอายุหกสิบหกปีแล้ว เพราะว่า แก้ปัญหาบ่ถูกหลักถูกต้องคือน้ำนี่สายหนึ่งมันจะไหลมานี่ไหลมานี่ปึ๊บ ก็เห็นร่างนี่มันมีร่างน้ำอยู่วันเถาะเสียน้ำไหลหุ่นมันไหลไปบ่ได้เพราะว่ามันสูง แต่ก่อนเนี่ยมันสิปึ๊บมันออกไปนี่มันจะไหลออกทุ่งนาเลยมาในทุ่งนาเนี่ยมันมีท่อระระบายตั้งแต่ก่อนอยู่เลยมันมีท่ออยู่แล้ว บาดนี้พอดีเขาเขาถมอ่าเจ้าของนาเขาบ่ให้ลงถมแล้วก็มีเฮือนหลังหนึ่งเขามาถมร่องร่องน้ำอยู่แล้วเขาถมร่องน้ำเขาบ่ให้น้ำไปเขาถม มันก็เลยเกิดปัญหาเกิดทันที
โอ้แต่ก่อนนี่เคยมีร่องน้ำ
ร่องน้ำมาแล้วครับร่องน้ำมานี่
ฝนตกมันมันจะบ่ได้หงจังซี่จะบ่ได้ท่วม
บ่อยู่อยู่นี่มันสิมีร่องน้ำแม่นบ่ครับ
ครับ
อยู่บนนี้ก่อนที่ทับถนนนี่คือ คือเขาฝังท่อไว้แล้วครับฝังท่อ
ลงน้ำอยู่ตรงนี้น้ำอยู่ลงน้ำอยู่
อ่าระบายน้ำออกไปเลยเนี่ย ร่องน้ำออกไป
ครับ
ลงน้ำเขาปิด
นี่นะครับ เออบัดนี้
อืม
สาเหตุที่เขาปิดนี่ทึบ
พอดีก็เขาเขามาคูน
ทางใต้นี่เขามวยเปียงน้ำออกไปหน้าเขาทั้งคุณ
อืม
หน้าใน
โอ้หอดไฟเขียวบุญคือระบายน้ำออกไปจากมุ่นบ้านแม่นว่าล่ะ บ่ได้ว่าอันยักแนวเด้หักแต่ว่า
ดีค่ะ คือว่าตอนนี้ที่เห็นอยู่นี่คือทางยาวไปนี่นี่เป็นไปถนนกลางหมู่บ้านของหมู่เจ็ดอ่ะซึ่งเป็นถนนหลักเป็นถนนตั้งนานถึงว่าเป็นมาหลายยาวนานหลายสมัยแล้วค่ะ ซึ่งขณะนี้คือว่าเวลาหน้าฝนนี่มันสิเป็นแอ่งกระทะตกมาถ้าได้กระน้ำก็สิท่วมขังแถวนี้มันบ่แม่นน้ำลอกกันละไม้นะคะมันเป็นซึ่งมันเป็นน้ำขัง ซึ่งตอนนี้มันก็เป็นเริ่มเริ่มสิมีกลิ่นเน่าแล้วก็มีไอ้ที่ไข่น้ำจับแล้วคนยางไปยางมากกับมือนสิไหมค่ะ ซึ่งข้างหน้านี่มันคือเป็นหลุมบักใหญ่ รถที่เขาบ่ฮู้เส้นทางว่าว่ามันเป็นน้ำท่วมน้ำขังมันเขาก็ตกหลุมล้มกันไปหลายคันแล้วค่ะ ซึ่งตอนนี้ไอ้มีพวก สัตว์ที่ซึ่งว่าสิ่งที่บ่พึงประสงค์คือคือเอิ้นเพิ่นกระปิ้งเนาะค่ะ ก็เริ่มมีในน้ำแล้วค่ะได้เด็กน้อยๆไปโลกโรงเรียนนั่นสิค่ะ ไอ้ใส่รองเท้าจังซี่ก็บ่ได้ต้องเดือดร้อนผู้ปกครอง ต้องไอ้ขี่รถไปส่งฟังให้ให้ให้ถึงฟังสิบ่มีน้ำขัง จังไปได้นะคะให้เออมาแก้ปัญหาคือว่าให้ขอหลอกข้องไปให้ขอสถานที่เพิ่นที่มีน้ำลงไปได้ชั่วข้าวแก้ปัญหาก่อนว่า ให้จังไดให้น้ำนี่มันบกสิแม่ค่ะ
เอาปลานิ่นตัวไงวะ นี่ เอ้ย ปลาตัวไหนนี่ ห่วย